สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องตื่นขึ้นมาแต่เช้า ได้รับข้อความ ข้อความนี้ส่งมาประมาณตี 5 ครับผม พี่ลินครับ พี่ลิน เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พี่ลินครับ เพิ่นฝัน เพิ่นว่าฝันดี และก็ฝันแปลกๆ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นบูชาตะกรุดหนุนดวงบ่าวหน่องไป ตะกรุดไปถึงวันเสาร์ ตะกรุดไปถึงวันเสาร์ เพิ่นก็ฝันคืนวันเสาร์เลยครับ เพิ่นก็ฝันคืนวันเสาร์เลย มื้อนี้วันจันทร์เนาะ มื้อนี้วันจันทร์ แล้วก็เป็นมื้อวันพระ ไอ้วันพระใหญ่นำ พระแรกของปี 68 ครับผม วันพระแรกของปี 68 บ่าวหน่องก็เลยว่า ให้เพิ่นขึ้นขันห้า แต่งขันห้าให้ปู่ เพิ่นฝันคืนวันเสาร์ เพิ่นบอกว่า ตะกรุดมาฮอดตอนบ่าย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็ยกมือ เพิ่นบ่ทันได้แต่งขันห้าได้ เพิ่นว่าเพิ่นรอวันพระเพิ่นจั่งสิแต่ง เพิ่นยกมือขึ้นใส่หัว เพิ่นว่า ปู่เอ้ย ปู่มาฮอดแล้ว มาอยู่กับลูกกับหลาน ให้ลูกหลานค้าขายดีขึ้นเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นเป็นแม่ค้า เพิ่นบอกว่า ให้ลูกหลานค้าขายดีขึ้นเด้อ ปู่เอ้ย ว่าซั่น เฮ็ดอิหยังก็ให้ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น เดี๋ยววันพระพุ้นละ หนูจั่งสิแต่งขันห้า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอตกแลงมา เพิ่นก็ฝัน เพิ่นบอกว่า ตอนแรกน่ะ เพิ่นบ่ทันเห็นเป็นไผเด้ เพิ่นได้กลิ่นเสีย เพิ่นได้กลิ่นยาสูบ เพิ่นว่าได้กลิ่นยาสูบชัดแฮงบ่าวหน่อง เพิ่นว่า ไอ้ยาสูบนี่ แบบเหมือนว่าอิหยังอะ แบบเป็นยาสูบใบตองอะนะ แบบคนสมัยเก่า คนโบราณสมัยเก่าเพิ่นพากันสูบ ที่ว่าเอาใบตองมาพันสูบนั่นล่ะ ได้กลิ่นแบบนั้นเลยบ่าวหน่อง ได้กลิ่นแบบเหมือนกับว่าเฮานั่งอยู่ตรงนั้นเลยอะ บัดนี้เพิ่นก็เลย เพิ่นว่ากลิ่นนั้นได้มาทางกลางบ้าน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เป็นโซฟา เป็นโซฟาไม้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เป็นโต๊ะไม้ เพิ่นก็เลยเดินตามกลิ่นนั้นมา เพิ่นเห็นแต่ทางหลัง เป็นผู้ชายเฒ่าๆ เพิ่นว่า นั่งหลังค่อมๆ แหน่จักหน่อย มีผ้าขาวพาดบ่า แล้วก็มือข้างซ้าย เพิ่นว่า มือข้างซ้ายคีบบุหรี่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่านั่งหันหลังนะ เพิ่นฮู้ว่า บัดนี้ไฟในบุหรี่มันก็แดงขึ้น ตอนสูบนะ เพิ่นก็ตกใจ บัดนี้เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลาย เพิ่นก็คิดแต่ว่า อาจจะเป็นหลวงปู่หรือเปล่า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าปกติแล้วเพิ่นก็บ่เคยฝันแบบนี้ ลาวก็ว่าแปลกแฮงบ่าวหน่อง มาฮอดปึ๊บ ตกแลงมาพี่ก็ฝันเห็นเลยว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า ปู่เพิ่นอยู่นำทุกคนนั่นล่ะ แต่อยู่ที่ว่าเพิ่นสิให้เฮาเห็นในรูปแบบใด เพิ่นว่าซี้นะ บางคนก็ได้กลิ่นยาสูบเหมือนพี่ก็มีคือกัน แต่ว่าไม่เห็นเป็นคน ได้แต่กลิ่นซื่อๆ ก็มีคือกัน บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามเพิ่นนั่นล่ะ ว่าบ้านเลขที่เท่าใด บ่ได้ถามหยังหลาย ถามบ้านเลขที่ก่อนเลย บ้านเลขที่พี่เท่าใด บ้านเลขที่พี่รินนะครับ 160/95 160/95 บ่าวหน่องก็ว่า อ่ะ เลขที่งาม พี่ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อ มื้อนี้วันจันทร์ ลองซื้อเบิ่ง บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ เผื่อมีโชค เพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยว พี่สิเอาอีกอยู่ดอก เพราะว่าหมู่ที่ค้าขายนำกันนั่น เพิ่นก็อยากได้คือกัน เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งช่องบ่าวหน่องมาค่อนข้างจะนาน แต่ว่าก็บ่ได้มีโอกาสที่จะได้บูชาสิ่งดีๆ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่ได้บูชาวัตถุมงคลกับปู่จักเทื่อ เพิ่นว่าเคยบูชาเหรียญหลวงปู่มาเทื่อหนึ่ง เช่ามา บัดนี้เพิ่นก็เลยส่งให้บ่าวหน่องเบิ่ง พระองค์นั้นก็บ่แท้ เป็นตาเสียดายเงินอยู่ เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกบ่าวหน่อง ก็ถือว่าเฮาเบิ่งพระบ่เป็น แต่ว่าคนอื่นนั่นเขาเอามาให้เฮา ส่ำว่าเพิ่นเอามาหลอกขายเฮาล่ะ เพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เอื้อยสิเช่าเหรียญกับบ่าวหน่อง เพิ่นว่าซี้นะ แต่ว่ารอบนี้เอาตะกรุดไปก่อน เพิ่นว่า นะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขพี่รินครับ ผู้เฒ่านั่งสูบยากลางบ้านครับ หลังจากที่ได้ตะกรุดหนุนดวงไป บางคนก็ทักมาอยู่ว่า บ่าวหน่องเป็นหยังพี่คือบ่ฝันเห็นปู่เลย เพิ่นว่า ปู่บ่มาหาเลย บ่าวหน่องก็เลยว่า ใจเย็นๆ เรื่องแบบนี้มันก็บ่ได้เกิดขึ้นกับไผทุกคน บ่าวหน่องก็บอกเพิ่นนะ ก็เกิดขึ้นเป็นบางคน แต่ขนาดโตบ่าวหน่องเองอยู่กับปู่แท้ๆ บางมื้อก็ฝันเห็น บางมื้อก็บ่ฝันเห็นก็มีคือกัน แต่มันก็อยู่ที่ใจเฮา ถ้าใจเฮายังศรัทธาอยู่ ปู่ก็สิอยู่ข้างเฮาเสมอครับ ถึงเฮาสิบ่ฝันเห็นปู่ แต่ปู่เพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่ ประมาณนี้ ลองครับเด้อ เลขทะเบียนบ้านพี่รินนะครับ 160/95 160/95 อันนี้คือบ้านเลขที่พี่รินครับผม ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง งวดนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใด แต่ว่าเพิ่นฝัน เพิ่นก็เอามาเว้าสู่ฟัง เพิ่นก็ว่าเป็นฝันที่ดีสำหรับเพิ่น บ่าวหน่องก็ว่ามันก็เป็นฝันที่ดีแหละ ที่ได้แบบนี้ เพิ่นว่าพี่สิเล่นตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวถ้าพี่ฝันอีกหรือว่าพี่ได้ตัวเลขมา เดี๋ยวพี่สิเอามาเว้าสู่ฟังอีกเด้อบ่าวหน่อง ได้ครับ บ่าวหน่องยินดีครับผม ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่ง บ้านเลขที่พี่รินครับ 160/95 ก็ลองเบิ่งเพื่อเฮามีโชคไปนำกันกับเพิ่นเนาะ ก็หลายคนล่ะ ส่งเลขส่งฝันมา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิค่อยทยอยเว้าลงช่องให้ฟังเนาะ แล้วก็เลขเมืองเขมรเพิ่นก็ฝากมา เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวถ้าเพิ่นได้โค้งสุดท้าย แต่เพิ่นสิเอามาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ จั่งใดก็งวดนี้ คำว่าเลขเก่าอย่าถิ่มนะครับ เลขเก่าเลขหยัง เลขเก่าของงวดที่แล้ว ซื้อติดๆ ไว้แน่ เลขของผู้ใดก็ได้ เอาสิ ซื้อเลขใหม่นำ ให้ซื้อเลขเก่าที่เฮาซื้องวดที่แล้วนะ ซื้อติดไว้นำ เพราะว่าหยัง ย้านมันออกมาย้อนหลังครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด 90 ออกมาได้ อิหยังมันก็เกิดมาได้เบิด 20 ผู้ใดซื้องวดว่าหั้น ให้ซื้อติดไว้นำ อาจสิมาพ่วงกันก็ได้ อาจสิมาล่างก็ได้ หรืออาจสิมาอยู่ข้างบนก็ได้ 92 ให้ซื้อติดไว้นำนะครับเนาะ จั่งใดก็ลองเบิ่งครับเด้อ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวบ่าวหน่องได้เลขมา บ่าวหน่องสิฟ้าวเอามาลงให้เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวทุกคนสิได้ไปหาซื้อไว้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ <laughs> 17 มกรา 68 จับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้านไปนำกันครับผม ค้าขายร่ำรวย หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ